ความคืบหน้าของถนนพระราม2นะคะ ตรงนี้คือเซ็นทรัลพระราม2นะคะ ยัง โล่งนะคะยังไม่ได้เปิดด้านหน้าเลยแต่จะไปเปิดเป็นอีกตึกหนึ่งนะคะตรงนู้นนะคะ ที่มีป้ายร้านทองทางด้านโน้นนะคะเลยไปก็จะเป็น ประตูอีกประตูหนึ่ง หางตัวยูอีกด้านหนึ่งของเซ็นทรัลนะคะ น่าจะเปิดทางด้านโน้นนะคะทางด้านนี้ก็ยังไม่เปิดเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พามาอัปเดตพระราม2เซ็นทรัลพระราม2ถนนเซ็นทรัลนะคะ นะคะ การจราจรก็ ฝั่งขาเข้าก็ยัง ไม่มากเท่าไหร่นะคะยังไปได้สะดวกสะดวก แต่ฝั่งขาออกนี่จะเยอะนะคะเพราะช่วงนี้ 10 โมงแล้วนะคะก็จะมีรถใหญ่ออกแล้วนะคะ ผู้คนก็จะ ไม่ค่อยมีนะคะ วันนี้พอดีมาธุระแถวนี้ก็เลยแวะอัปเดตให้ดูนิดนึงนะคะ ก็จะโล่งๆหน่อยนะคะการจราจรสะดวกดีค่ะ โอเคนะคะไปกันต่อเรานะคะ ไปไหนล่ะวันนี้มาสรรพากรนะคะ ตึกสรรพากรก็คือตรงนู้นนะคะ ตรง ป้ายสีชมพูนะคะคือตรงนั้นคือตึกสรรพากรนะคะ ก็อยู่อีกฟากหนึ่งของเซ็นทรัลนะคะก็จะเดิน ค่อยๆเดินไปนะคะ ขึ้นบันไดก็เหนื่อยแล้วค่ะสวนะ <laughs> สวก็คือสวนะ <laughs> ช่วยไม่ได้นะคะเรามันสวช่วยไม่ได้นะคะต้องทำใจ เสาเข็มใหญ่มากนะคะ เสาเข็มคู่นะคะ คู่ซ้ายขวา เสาใหญ่มากนะคะ น่าจะเป็นเสารถไฟฟ้าแน่ๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ว่ากันไปเนาะความเจริญของบ้านเมืองเราก็ห้ามไม่ได้ ถึงแม้จะเสียดายต้นไม้ใบหญ้าดอกปีบอะไรของเราที่สวยงาม หอมฟุ้งทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นก็ ต้องทำใจนะคะ ความเจริญของบ้านเมืองต้องมาก่อนนะคะ โอเค บิ๊กซี บิ๊กซีก็ปิดนะคะ ปิดค่ะ แต่เปิด ประตูเดียวนะคะ ด้านโน้นนะคะ ทุกโซนปิดหมดนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีผู้คน ก็เลยเป็น ก็เลยทำให้มีการ ปรับปรุงซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของบริเวณพื้นที่ ไปพลางๆนะคะ รอห้างเปิดนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ จะลงบันไดแล้วค่ะ